สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตุ๊ดติ่ง Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อยู่ๆลิซ่าก็มาอัพ story ฉันไม่รู้ว่าวิดีโอเนี้ยมัน original จริงๆอ่ะมันอยู่ในไหนเนาะฉันจะอิงจาก story ลิซ่าเท่านั้นเนาะทุกคน แล้วจะบอกว่า การ featuring กับดีเจงูคือเป็นจริงกระเทยบิงลิลิตคือไม่ต้องต้มยำงูกินกันแล้วอะทุกคน เดี๋ยว reaction จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรอดูพร้อมกันเลยนะ ตื่นเต้น ฉันดูแบบแค่ story เดียวอะฉันกดปิดเลยทุกคน ฉันจะมารอ reaction พร้อมทุกคน <coughs> เอาล่ะสำหรับ reaction นั้นจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรอดูพร้อมกันเลยหนึ่งสองและสาม แล้วเพลงอะ อุ้ยลิซ่า เมแกนสเน็ค สุดท้ายโอซุนะแล้วคือสิมีรถสี่คันเป็นรถสปอร์ตอะแก Coming soon แม่ฉันขนลุก แม่ โอ้ my god ฉันไม่รู้ว่าวิดีโอ original อะฉันจะหาโหลดได้จากไหนเดี๋ยวฉันจะโหลดจาก story ลิซ่าเลยค่ะ ฉันขอดูอีกรอบ ฉันขอดูอีกรอบ หนึ่งสองและสาม อุ้ยทุกคนโจกมากเสียงไม่ออกอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองและสาม คนรู้ขอขอลดเสียงนิดนึง Sexy Girl Sexy Girl Project Sexy Girl คือมันเป็นจริงเอาไงก่อน Oh my god แล้วรู้จักดนตรีอ่ะ ตีตลาดลาติน แกฉันไม่อยากจะคิดเลยอ่ะ ถ้าในเพลงอ่ะมันมีภาษาเกาหลีใช่ไหม ภาษาเกาหลี ภาษาอังกฤษของเมแกน <coughs> ความ อี ดี เอ็ม ของ ดี เจ Snake แล้วโอซูน่าเป็นความลาติน่า มีความแบบ มีความบทบทยั่วยั่วแกสมกับโปรสมกับเป็นชื่อโปรเจกต์ Sexy Girl อะเอาไงก่อน ทุกคนฉันตื่นเต้น สรุปไม่มี เอ็ม วี จริงๆหรอ หรือว่ามีอ่ะ มัน อุ้ย มันถ่ายรถมาขนาดเราต้องมี เอ็ม วี แล้วปะแกเราเชื่อว่าเพลงต้องปังแน่ๆเลยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นร่วมงานครั้งเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นลิซ่า ดีเจ Snake โอซูน่าที่แบบเรียกได้ว่าเขาบอกว่า เป็นนำเพลงลาตินขึ้นชาร์ตบิลบอร์ดเป็นว่าเล่นน่ะ รวมไปถึงเมแกนที่ล่าสุดปีล่าสุดนางได้รางวัลอ่า ในของ Grammy Award สามรางวัลติดอะแกเอาไงก่อนเอาไงก่อน ดีเจไม่เก่งเราแก ฉันขอดูอีกรอบได้ไหมขอดูอีกรอบ ขอดูอีกรอบไม่ไหว ปังไม่ไหว ขอดูอีกรอบ อ่ะหนึ่งสองสาม แล้วเดินมาแบบชุดเขียวอ่ะแกยังไงก่อน เราชื่อโปรเจกต์ก็คือ Sexy Girl ของจริง จริงๆ รถคันแรกคือลิซ่า รถคันที่สองคือเมแกน รถคันที่สามคือ ดี เจ Snake ป้ายทะเบียนนิวยอร์กเหมือนกันหมดเลยเหรอ อุ้ยแกในในป้ายทะเบียนเราดู detail ไม่ทันน่ะ แต่เห็นของ ดี เจ Snake เป็นป้ายนิวยอร์ก Coming soon I'm so excited แล้วทุกคนไปเทรนทวิตเตอร์เนี่ย เอาทวิตเตอร์ให้แตกเลยนะ เอาทุกคนสำหรับ เออเราจะเราจะไม่พูดว่าปังหรือไม่ปัง เราเชื่อว่ามันปังแน่นอนเนาะสำหรับการรอคอยที่บิงและลิลิททุกคนนะคะ รอคอยมาอย่างเนิ่นนานนะคะ ในที่สุดดีเจก็มีความเคลื่อนไหวที่เรียกได้ว่า เมื่อคืนก็ออกได้ออกมาทวิตว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะเอาล่ะสำหรับใครที่รอเพลงลิซ่านะคะ ก็คอมเมนต์มามอยกับเราได้เนาะสำหรับวันนี้นะคะก็ จบลงไปแล้วกับการ reaction นะคะ เป็นวิดีโอ coming soon การ collaboration ของ Lisa Megan ดี เจ Snake และ Ozuna นะคะ ก็ส่งไปแล้วเนาะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ